คันนี้ต้องบอกเลยว่าสุดปังมาก ๆ เลยนะคะ กับ X3 xDrive 20D Highline ปี 2016 ที่ยังไม่ได้แม้แต่จะไลฟ์ลูกค้าเข้าชมกันรัวๆ ขับแล้วอุ่นใจสบายใจก่อนส่งมอบก็มาตรวจเช็คความสมบูรณ์กันที่ศูนย์ BM อีกเช่นเคยค่ะ สมบูรณ์พร้อมส่งมอบแน่นอนค่ะ พิเศษสุดเลยคันนี้ข้อ1เลยเช็คจากช่างที่ Admire 2เช็คจากช่างที่ศูนย์บริการ BMW 3 เช็คจากช่างเจ้าของรถคันนี้เลยค่ะ สุดยอดมากๆเลยนะคะ เรียกได้ว่าสมบูรณ์แน่นอน พร้อมใช้งานยาวๆเลย ก็ต้องขอขอบพระคุณเจ้าของรถ X3 xDrive 20D Highline ปี 2016 คันนี้ด้วยนะคะ ถือว่าเป็นผู้โชคดีมาก ๆ เลย หากท่านไหนสนใจคันอื่น ๆ โทรมาสอบถามที่เราได้เบอร์ 087-509-7878 หรือทักมาคุยที่ Line @admirecar นะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนกับคันนี้ค่ะ